ก็เป็นต้น
ใช่ ใช่
แถวที่3ต้นที่11
ยังค่ะยัง
แต่ช่วงก่อนที่อาจารย์ยังไม่เข้ามาดูแล แล้วก็พวกพี่จุพี่สายันยังไม่มาเนี่ยมันก็
ครับ ครับ
ช่วงชุดแรก ๆ ก็ออกดีนะคะพอหลังจากนั้นมันก็เริ่มโรคเข้าเป็นเพลี้ยเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ อืมครับ ครับ
ทลายหนึ่งบางทีเหลือสองลูกบ้างลูกหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เสียดาย <chuckles> เสียดาย ถ้าเกิดป้องกันโรคเราเอ้ยป้องกันพวกแมลงที่ใช้อะไรครับตอนนี้
ผมใช้น้ำมันสะเดากับ
มันสะเดา
สารสกัดสุขสมหวัง
อ๋อสุขสมหวัง
สุขสมหวังเนี่ยมันจะมีสมุนไพร 3ตัวคือมีขมิ้นชัน
นะ อืม ครับ
มังคุดกับพลู
อืมครับ
เอามาสกัดด้วยแอลกอฮอล์ 70% ฉีดร่วม
อืม
อ๋อ
เพื่อจะเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนรสไม่ให้แมลงมันจำได้ว่านี่คือต้น
อืมครับ อืม
ถ้ามีเยื่อ
มะพร้าว
ครับ
มันต้องมีไข่
มันก็ไม่มายุ่ง
อืมต้องแย่งกันใช่
อืมครับไอตอนนั้นเป็นพวกอะไรไรสีขาครับพวกนี้
พี่ยังบอกว่าโอ้ยมีแต่
ไรสีขาตอนนั้นเข้ามาตอนนั้นก็ใช้เคมี
ครับ
พี่มอง
อืม
แต่ตอนนี้ไม่เจอแล้ว
ตรงแย่ดู
ถ้าเกิดว่าพื้นที่ปลูกคือที่ทึบๆอย่างเงี้ยผมว่าใช้โดรนบินได้ง่ายกว่า
อ๋อจัด
เพราะว่า
ใช้โด
แล้ว
ไม่งั้นเราต้องยืนฉีด
รนบิน
พ่น
ใช่โดรนพ่นเพราะมันเร็วครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
ก็ได้นะ
เดี๋ยวนี้มันรับจ้างกันไร่60
เห็นดู
บาท100 บาท
อ๋อ
เพียงแต่ว่าเรามีสารเคมีของอาจารย์นะครับแล้วอาจารย์ก็ให้โดรนเขาบินแทน ก็จะไวขึ้น
ก็ไปโดด
เราก็ซื้อโดรนมาบินเลย
แพงไหมคะโดน
ก็ 3 ถึง 4
3 ถึง 4 แสน
แสนครับ ต้องแล้วแต่
เดี๋ยวนี้มะพร้าวเนี่ยมันมี
เจ้าของครับ
ไอ้ปากใบมันอยู่ข้างล่างเยอะ
อืมครับ
ข้างบนเนี่ยถ้าฉีดข้างบนไม่รู้จะซึมเข้าหรือ
อืมครับ
อ๋อจะไม่
เปล่า
อันนั้นคือ
เข้าเพราะอันนี้เรา
เออเข้า
เป็นส่วนมี
จะเน้น
บางทีเลย
ส่วนครับ <chuckles> มีส่วน
ตรงนี้เราเน้น
เออ
ใช่ครับ
ตรงคอมันด้วยไงคะ
ใช่ครับ
ฉีดเข้าคอ
อันนั้นฮะก็มันก็อย่างที่ทราบอะครับว่าบางทีถ้าเกิดฉีดข้างล่างก็ดีกว่าแต่ว่ามันเปลืองแรงงานนั่นเอง ฉีดข้างบนก็คือมันได้คือทั่ว
เขา
ฮะ
แรงงานเนี่ยสวนเนี่ยเขาจ้างวันหนึ่ง 300ครับทั้งหมดเนี่ย
อืม อืมอืมครับ
ค่าปุ๋ยถูกกว่า
ฮะ
ถูก
ค่าแรง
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 ใช่ฮะ
ทั้ง
ค่าแรงฉีดรอบนึงประมาณ300 330
เอาโอเคแล้วครับใช้แรงงาน <laughs> ถ้าไม่มีปัญหาก็ใช้แรงงานแล้วครับ
เดือนหนึ่ง ตอนนี้ตัวเลขออกมาแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยใช้ปุ๋ยร่องหนึ่งเนี่ย120ต้นเนี่ย 2 กิโล
ฮะ เออ เหรอครับโอ้ ถูกมากครับน้อยมาก
น้อยมากนะครับ
น้อยมาก
น้อยมาก
ครับนี่ก็แทงจันทร์ออกมาแล้ว
อืมน้อยมากครับ
ตอนนี้นับได้สี่รอบแล้วครับ
ครับอืม
สี่ หนึ่งสอง
พันกันหมดแล้วครับ
ครับ
ออกรอบ
แต่อันนี้จะไอ้สูตรสองนี่มันจะเบอะบะกว่า
ครับ อืมครับ
พึบพับกว่า
คือชุดแรกๆที่มันติดสองลูกเนี้ยมันเป็นชุดเก่าๆที่เรายังไม่ได้มาดูแล
ครับ อืม ครับ
ที่อะค่ะ
อืมครับ
แต่ชุดใหม่ก็จะติดมากขึ้น
เราก็จะดูว่าหนึ่งติดเยอะ
อืมครับ
สองอัตราการร่วงมีแค่ไหน
ครับ
สามลูกโตไหม
ใช่ครับลองนับจำนวนผลต่อทลายแล้วก็น้ำหนักครับ มันจะได้ดูว่าค่าเฉลี่ยของแต่ละทรีทเมนต์ที่ทำไว้เป็นตั้งแต่การทดลองเป็นยังไง
ครับ
มันจะได้เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น
วิธีการ
นะฮะ
มันก็จะวิจัย มันจะเก็บตัวเลข
<laughs> ดีครับมันจะได้เป็นเราจะได้บอกว่าเอ้ยเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมันถูกต้อง
ตอนแค่ว่ามันมี4จานรอบคอนี่ก็
ไม่งั้น
ก็กรี๊ดกันแล้ว
ตกใจแล้ว ทีนี้ต้องเจาะรายละเอียดนะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ละจานนี้ติดลูกกี่ลูกแล้วมันติดไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วลูกมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับแล้วหนักเป็นยังไงเปรียบเทียบกัน3อันนะครับ
ขยับ แล้วก็อันนี้เราไม่ได้ใส่
ครับ
น้ำไม่ได้ลดปุ๋ยไม่ได้ใส่
อืม ใช้รดน้ำจากครั้งหนึ่งแล้วครับ
ไม่ลดเลยครับ
ไม่ลดค่ะ
เอาไม่เลยฮะอ๋อ
ไม่ลดเลยครับ
เหรอครับ
เพราะว่าตั้งแต่ต้นมาเขาก็ไม่ได้ลด
ก็ไม่ได้ลด
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
แล้วใบมันก็ยังเขียวอยู่ผมก็ว่าไม่ขาดน้ำ
ครับ ปกติถ้าเกิดเขาปลูกไอ้แบบนั้นนะเขาจะเอาเรือครับลงในร่องในคลองนะครับแล้วก็พ่นน้ำขึ้น
มันไปไม่ได้เลยเพราะเรากั้น ปลากินพืชเป็นระยะ
กันเป็นล็อก
อ๋อครับ
ระยะ
ๆก็กั้นปลาไว้ค่ะ
กั้นปลา
ประธานเลี้ยงปลา
เอากั้นปลาไว้อ๋อครับ
ท่านใช้พื้นที่คุ้มค่า
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์เขายังบอกว่าแน่นเลย
ป่านนี้ปลารวมกันหมดแล้วค่ะไม่ต้องกั้นแล้ว
อาจารย์เขาเลยยังบอกว่าแน่นเลย
แน่นแน่นก็
ไม่
พุ่มมันชนกันไง
แน่ๆเราพอทดลองมาสักพักเราต้องเอาออก
ต้นมัน
ไม่ถ้าเราไม่เอาออกเราก็อาจจะเสริมแดดด้วยน้ำตาลทรายไง
อืม
อาจารย์จะต้องเสริมตลอดไปนะเพราะมันแน่น
กันแดดเทียม
ตลอดไปก็ตลอดไปดิถ้ามันได้ผล
ไม่เขาเดี๋ยวคนงานว่างก็จะเอาออกแล้วค่ะ
เพราะยาเขายังฉีดอยู่ปุ๋ยก็ยัง
อืม
ก็
ฉีดอยู่
ครับใช่
บวกเข้าไปแค่นั้นเอง
ใช่
แล้วตอนนี้
เดี๋ยวคนงานว่างก็จะเอาออกแล้วค่ะ
มีสูบน้ำเข้าน้ำออกไหมฮะ
ไม่ใช่ถ้ามันเอาออกได้ก็ดี
มีค่ะ
โอเค
ดึงน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
แม่น้ำโอเค เพราะที่ทำเลแถวนี้มันดีอยู่แล้วครับผมปลูกมะพร้าวดีอยู่แล้ว ได้น้ำจากแม่น้ำเนี่ย
ค่ะ
คือต่อไปก็จะดีกว่านี้นิดนึงก็คือ
ครับ
เราจะดูดน้ำตรงนี้
ครับ
ไปลดแปลงนู้นแล้วก็จะเติมน้ำใหม่เข้ามา
อืม
คุณเปิ้ลอันนี้
อืม
ให้มันดีขึ้นมานิดนึง
สาอันนี้สองด้วยเปล่า
สูตร
ไปที่สูตรสอง
อันนี้สูตรสองค่ะ
เนี่ยใหญ่มากเลยครับอาจารย์
ครับครับ
จันใหญ่มากเลย
ครับ
นี่ก็สี่เหมือนกัน
ครับ
อาทิตย์หนึ่งออกอันเนี่ย
ใช่ใช่ครับมันจะประมาณ22จันทร์นะครับ
ต่อ
ทั้งปี
ทั้งปี
22ใช่ไหมครับ มันจะประมาณ22จันต่อปี
แต่ถ้าเกิดทำได้อย่างที่ 2จันทร์
อาทิตย์ละจันทร์อาทิตย์ละ
22งวง
ฮะ
จันทร์นี่คุณ
มันจะเกินนะครับจะ 52นะฮะปกติมันอาทิตย์ละ2จันทร์
เกินนะ
อาทิตย์ละจันทร์โทษทีครับมันจะ52สัปดาห์ใช่ไหม
อืม
ครับ
แล้วปีนึง52สัปดาห์มันออกแค่ 22 ส่วนใหญ่
14 วันจันทร์หนึ่ง
อืม
22นี่ค่าเฉลี่ยนะครับส่วนใหญ่
ค่าเฉลี่ย
ของเราเพิ่มเป็น2เท่า
ถ้าทำได้2เท่านี่ดีเลยครับ
โอ้
เพิ่มเป็น2 เท่า
ดูสิมันออกตรง
เพราะ22นี่ก็เยอะเลยครับ อันนี้ถ้าออกได้เยอะขนาดนั้นเยี่ยม
ตรงนี้มันจะโล่งๆหน่อยนะ
นี่ชุดใหม่ก็ติดเยอะนะคะ
ครับอืมครับ
ทลายเนี้ยชุดใหม่อะติดเยอะ
ครับ
คือ เราดูแลได้ดูแลใกล้ชิดเข้ามาตอนชุดนี้ครับ
อืมครับใช่ใช่
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ลูกเล็กนี่
ครับ
แต่ชุดเล็กเนี่ยอันนี้ที่เราดูแลจริงๆนอกนั้นก็
ต้องเก็บ จำนวนผลต่อจาน
ตามธรรมชาติ
แล้วก็น้ำหนัก
เนี่ยรู้สึกมีความ
การติด
น้ำหนักต่อลูกเหรอคะ
รู้สึกว่างวงเขาจะใหญ่ขึ้น
ผลของจาน
ใช่
อูมแล้ว
ออกมาครั้งแรกเลยมันมีกี่ผล
โตขึ้น
อ๋อ
เกสรตัวเมียเนาะ แล้วติดลูกจำนวนกี่ลูก
อืม
ครับ
แล้วติดกี่ลูก แล้วก็ขนาด
มันจะได้ชัดเจนไงฮะว่าสูตรไหนดีไม่ดี
อืม
ก็ทำ3สูตรนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ เปรียบเทียบไปเรื่อยๆครบปีครับ
อาจารย์มีอะไรบอกไหมครับ
เก่งฮะเขา
ผมครับ ดีฮะ
เก่งมาก
พอถ้าเกิดว่าเราได้ปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไอ้สามการทดลองเนี่ยเอามาเปรียบเทียบดูว่ามีความหอมมากน้อยขนาดไหน ต่างกันไหมกับที่ไม่ทำเอ๊ะจะมีต้นที่ไม่ทำด้วยป่ะครับ
ไม่ได้มีเลยครับ
ทำหมดเลยใช้น้ำตาลได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรฮะ ฮะ
ใช้น้ำตาล
น้ำตาลเนี่ยเหรอฮะ
เอ๋เก่งไง
น้ำตาลก็ได้ครับถ้าอยากจะใช้ แต่ต้องระวังราเลย
อย่างนี้ครับอาจารย์มี
ฮะ
คนถามผมว่า ใช้น้ำตาลทรายแล้วกลัวราไหม
อืมอืมครับ
ผมบอกผมไม่กลัวเพราะว่าผมจะเอาไตรโคเดอร์มาฉีดร่วมไปด้วย
อืมอืมครับก็ช่วยกินครับ
น้ำตาลก็ไปเลี้ยงไตรโคเดอร์มาเอาไว้กันไอ้พวกราที่ก่อให้เกิดโรค
ครับฮะ ครับ ครับ
อันนี้มันก็
เราดูสูตรสามไหม
อืมครับโอเค
ผมใช้ในนาข้าวมาก่อนก็เลยไม่มีปัญหาเรื่อง
อืมครับ
จ้ะ
ว่าใช้น้ำตาลแล้วเกิดเชื้อรา
ดูสูตรสาม
เพราะตอนนี้ในทุเรียนเองตอนนี้มันมีปัญหาเรื่อง
สูตรสอง
สุด
ตอนแรกใช้น้ำตาลนะครับมันมีราเยอะเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพวกไอ้น้ำตาลทางด่วนแทนที่เป็นโมเลกุลเล็กกว่า แค่นั้นเอง
เออ
ไอ้ซูโครสที่มัน2โมเลกุล
ฮะ
มันเล็กกว่าไอ้แพ็คโคต้องเยอะ
มันเพิ่งดีสอง
ใช่ครับฮะ
แพ็คกว่าไอ้เล็กกว่าตัวไอ้อะไรฟลูเอต
วัน
ฮะ
เยอะแยะมันยังเข้าไปได้
ครับ ครับ ตอนแรกงานทดลองใหม่ๆมันทำซูโครสนะครับน้ำตาลทราย
มาทันที
อันนี้เราก็บวกไตรโคเดอร์มา
น้ำตาลสูตรนี่
ครับน้ำตาลทราย
ไปด้วยกันเลยไม่มีปัญหา
ออกหนึ่งสอง
ครับฮะใช่ครับ
มันเห็นชัดมองไปมันเห็นชัดนะ
แต่ถ้าเกิดลองดูฮะลองดู
นี่ก็ออกเยอะมากเลยนะ
แต่อันนี้ยังไม่ได้ใช้น้ำตาลเลยนะ
เห็นไหม
ฮะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ใช้น้ำตาล
มองไปปุ๊บ 3แล้วอ่ะฝั่งนู้นเป็น 4
อาจารย์ลองใช้แคลเซียมโบรอนบ้างยังครับ
ใส่ครับ
อ๋อ
ใส่ทุกครั้งครับ
มันจะทำให้ติดดีขึ้นครับ ผสมติดดีขึ้นแคลเซียมโบรอน
ใส่ทุกครั้งที่ฉีด ยังไม่ได้เพิ่มสังกะสี
อืมครับ แต่ในภาพรวมถือว่าดีมากครับเยี่ยมมากขนาดต้นทึบนะครับขนาดนี้ถือว่า
ถี่ไปหน่อยครับ
มีที่จะต้องเอาออกค่ะเนี่ยค่ะอย่างที่ทำเครื่องหมายไว้อะอันนี้ต้นที่9
แน่นมาก อ๋อครับอืม
พ่นเอาไว้
พ่นมาไว้แล้วว่าเลข 9
อืม
ครับ
ครับ
ไล่พ่นวันนั้น15ต้นมั้งที่จะต้องเอาออก
อืมครับ
มันชิดเกินไปครับ
ค่ะ
สองก็จะใกล้ๆกันครับ
2.3 2 2อันท้าย
ครับอืม
ใช่
สูตรสองนี่ไอตัว
ครับ อันนี้สูตรอะไรครับต้นเนี้ยฮะ
อันนี้สูตรสองไอสูตรหนึ่งครับ
อืมโอเค
จุดหนึ่งค่ะ
ต้นไหนต้นนี้เหรอ
อันนี้สูตรหนึ่ง
ครับ
สูตรหนึ่งเนี่ยตัว
อืม
K ที่ผมใช้เนี่ย ผมจะใช้ ratio ที่มาจาก K ที่มาจาก 05234
อืมครับ
กับที่มาจาก10 13 046
ครับ
อัตรา 1ต่อ 1 1ต่อ 1แต่ว่าสูตรสองเนี่ยจะใช้2ต่อ1 ไอ้1 ต่อ2
เอาผสมกันครับใช่ อืมครับ ครับ
เพิ่มไนเตรตเยอะขึ้น
อืมครับ
สบายเขาก็เขียวเข้มนะ
ค่ะ
แต่ในภาพรวมโอเคมากครับ ขาดเงินไม่มีต้นที่ไม่ได้ทำหรือถ้ามีต้นไม่ทำด้วยมันจะสวยมาก เทียบ control
เออนะเราก็ลืม
เราจะได้รู้ว่าเอ้ยนี่ไม่ทำนะเป็นแบบนี้อันนี้ทำนะหนึ่งสองสาม
มีไหมไอ้นี่เลย
แยกตอนค่ะ
ไม่มีเลย
หมายความว่ามันจะเปรียบเทียบได้ระหว่างทำกับไม่ทำ อย่างเงี้ยเราจะเปรียบเทียบโดยเฉพาะ1 2 3
ของที่ทำแล้วก็ลืม
แล้วเราจะเว้นไว้ไหมคะสักสองต้น
ของที่ทำแล้วก็ลืมบอกคนงานว่าเว้นไว้สักหน่อย
ก็ไม่ต้องทำ
เว้นไว้สักหน่อย
แหละ ครับผมลืมไม่ลืมคิดตรงนี้
แถวละต้นสองต้นก็ยังดีฮะเอาสมมติว่าตอนนี้เราทำให้
บอกลูกน้อง
การทดลอง1 ถึง 3เนี่ย3การทดลองใช่ไหมฮะสารสูตรปุ๋ยใช่ป่ะฮะ ทั้งหมดทั้ง3แถวเหมือนกันหมดเลย
เอาชายขอบไม่ต้องฉีด
ชายขอบบนนู้นเหรอคะ
เว้น
สองข้างเลย
ไว้ฮะ
อ๋อ
ชายขอบสวน
เว้นไว้บ้างครับ จริงแล้วมันจะได้ดูว่าเปรียบเทียบได้มีคน
เอาไว้เป็นข้อเปรียบเทียบใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ต้องใช้เลยไม่ต้องฉีดเลย
ค่ะค่ะ
ใช่ไม่ต้องฉีดอะไรเลยมันจะได้รู้ว่ามันถ้าไม่ฉีดเป็นไง
ครับ
แล้วฉีดไอ้1 2 3ของเราอะไรเป็นไงต่างกัน
ครับ
ครับดีครับธรรมชาติ
<chuckles> น้ำใสขึ้น <chuckles>
ร่มรื่นเลยครับเนี่ย เป็นรีสอร์ทได้สบายเลย
เดิมน้ำขุ่นค่ะ
เป็นร้านกาแฟ
แล้วเขา
นะฮะ
เดิม
ใส่ไอ้จุลินทรีย์
น้ำเป็นฝ้าแดงครับ
น้ำหมักชีวภาพ
หน่อกล้วยน้ำหมักชีวภาพ
โอ้แต่ก่อนน้ำดูไม่ได้เลย
ขึ้นมา
ค่ะ ปลาเริ่มโผล่
เป็นฝาสีน้ำตาลเป็นฝ้าสีน้ำตาลเกิดจากขาดอะไรครับ
เป็นฝ้าครับ ครับ แต่แล้วอย่าลืม
อาจารย์ไปก่อน
ประเมิน GAP นะครับ
อาจารย์ไปเลย
ไปเลย
นะประเมิน
สูตรสามสองร่อง
GAP นะครับ ประเมิน GAP จะได้เป็นการรับรองเวลาส่งออกได้
ค่ะ
ร่องของมะพร้าวที่ราชบุรีเล็กบุรี
นะคะ
ยาวเลยโอ้นี่สุดยอด
ตรงนี้เพี้ยนอาจารย์
นี่สุดยอดสุดยอด
ไม่อาจารย์เพี้ยนไหม
ต้นนี้เป็น
อันนี้เพี้ยน ส่งลูกเพี้ยน
อันนี้สูตรสาม
ทรงเปลี่ยน
เพี้ยนครับ
ลูกมันใหญ่
แล้วดุแปลกมากยิ่ง
มันเป็นน้ำหวานป่ะ
อันนี้อาจจะเป็นกะทิก็ได้
ใช่ครับ เพี้ยนเฉยเลยลูกนี้ต้นนี้
กะทิแกง
ต้องลองดูฮะ
สูตรสามนี่ครับอาจารย์นี่
นะฮะ
ดกมาก
ต้นต้นเล็กก็ออก
เนี่ยสูตรสามครับผม
ครับ ครับ
เนี่ยตรงนี้ต้นเล็กก็ออกหมดเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าจันดูแล้วไม่ค่อยอวบ
ครับ
เขารีบออกเกินไปปะ
ต้นเขาเล็กด้วยอาจารย์เลยไม่อวบว่าไหมครับ
ใช่
ไม่ใช่มั้ง
มัน
ผมว่ามันเป็นที่ปุ๋ยนะ
ฮะอาหารนะ
เราก็ยังไม่รู้ว่า
ต้นแค่นี้ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะ
NPK ratio เท่ากันแต่ว่าไอ้ซอสไม่เหมือน
ครับ ครับ ไม่เหมือนกัน
อันนี้จะไม่มีไนเตรตเลย
ไม่ต้องไหม
ไม่อยากรู้มันหวาน
นี่
ได้กี่ปี
นี่มันต้น
เพิ่งเข้ามาตลอดเลยนะครับ
ใช่ช่วยผสมครับ
ครับ
ดีครับ
แต่อย่างต้นนี้ก็เพี้ยน ต้นนี้ก็เพี้ยนนิดๆ
ครับ ตอนเอาพันธุ์มาจากไหนฮะราชบุรีป่ะ
บ้านแพ้วแล้วค่ะ
บ้านแพ้ว
ก็ไปซื้อมา
ใช่
ถ้าผิดก็ตรงคนขายหลอกเรา
ผิดก็มาจาก
ใช่
มันเขาบางทีเขาไม่ได้หลอกเขาทำไม่ทัน <laughs> ไม่ได้หลอกพี่อยากได้ไงเขาก็เอาให้ไงเขาจัดให้
อันนี้มะพร้าวกะทิมากะทิกะทิเอามา
ของอาจารย์เพราะเลี้ยงเนื้อเยื่อยังไม่
เนี่ยฮะ
แล้วเฮ้ย
พอเลยเนาะแสง
จุดเริ่มต้นที่เริ่มปฏิบัติกับเขาจริงคือไซส์นี้
ใช่ ครับ
เป็นต้นไปตั้งแต่ไซส์นี้ขึ้นมานี่ของเก่า
พวกนี้ยังไม่ได้เข้ามาดูแล
ครับ
ไอ้นี่อาจารย์เห็นไหมฮะไอ้
ครับ
งวงมันเนี่ยจะสั้น
ครับ ครับ
แต่ทางโน้นเบอร์สองงวงยาว
ยาวใช่ครับ
ยาวกว่า
จำนวนลูกตรงนั้นเยอะกว่าป่ะ
เยอะกว่า
สรุปก็สูตร
ลูกนี้เล็กลูกนี้เล็กกว่าแต่เราก็จะทำไป
ครับ ได้ครับจะได้เห็นความแตกต่าง
ครับ
แล้วเคยเอาดินไปวิเคราะห์ป่ะครับดิน
ยัง
ยัง
เคย
เลย
ค่ะ
แต่วัด
ไปวิเคราะห์ก็ดี
ที่นี่เท่านั้นเอง
ส่งไปวิเคราะห์ครับ เก็บตัวอย่างดิน
เรายังไม่ได้ดูข้างล่างเลย
ครับ
ไม่ได้ดูข้างล่าง
เก็บตัวอย่างดินสมมติเก็บร่องละหน้าจอบใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เอามี6ร่องใช่ไหมเอา6หน้าจอบมารวมกัน แล้วก็ตากในที่ร่มนะครับแล้วก็ใช้ขวดแม่โขงบดเลยแล้วกัน
ให้ละเอียด
ครับให้ละเอียดแล้วก็เอารวมกันแล้วเอามากิโลเดียวพอ
ครับ กิโลเดียว
อ๋อ
ต้องชื้นไหมครับไม่ต้องชื้นเอาแห้งหมด
ครับนะ
มีวิธีการ
ตากในร่มมาตากในร่มจะส่งวิธีการ
ทำไพลิง
ในร่ม
ให้ครับ
ครับได้ครับ
สวยฮะสวยมากจะไปดูทุเรียนกัน
ถือว่าพระอาจารย์ไปดูทุเรียนหน่อย
ไปเชิญ มีไปที่ผม
ไหนๆเราก็จะปลูกทุเรียนแล้ว